ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan ทารอตนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะ ประจำเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ราศีธนูคือผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ช่องนี้จะอิงในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะคะ บางท่านอาจจะดูในศาสตร์ตะวันตกก็ดูควบคู่กันไปได้ ท่านที่มีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตในเดือนเกิดนะคะ ราศีธนูก็สามารถดูได้นะคะ ตรงนี้เนาะเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสิน อย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรานะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าบางครั้งมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดกับเราก็ได้ อย่าไปใส่ใจอะไรมากนะคะ คลิปนี้จะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็สุขภาพ ในเรื่องของความรักเราจะแบ่งเป็นคนโสด มีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนและคนที่มีคู่สำหรับคนโสดหรือว่าคนที่มีคนที่มีคนคุยนะคะ ความรักมันอาจจะเป็นแบบไวเวอร์ซ่าหรือเป็นการสลับกันก็ได้นะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาไปตัดสินว่าเป็นดวงของเรา เพราะว่าเราไม่ดูเป็นการส่วนตัวเนาะ อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะ คนทำคลิปอยู่ติดถนนยังไงต้องขออภัยด้วยนะ อ่ะ มาดูกันเลยเรื่องการงานนะคะ ราศีธนูนะคะ ประจำเดือนมกราคมเป็นไงมั่ง ราศีธนูนะคะ ถ้าคุณทำงานในองค์กรทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆ ลูกจ้างต่างๆ บอกเลยว่าเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะทำงานแบบเหนื่อยทั้งกายและเหนื่อยทั้งใจ ที่ว่าเหนื่อยใจเพราะว่าสภาพแวดล้อมหรือว่าบุคคลที่ร่วมงานของคุณน่ะ อาจจะเอาคุณไปนินทาลับหลังนะคะ อาจจะพูดให้ร้ายคุณในเรื่องเสียหายนะคะ อาจจะทำให้คุณแบบเสียชื่อเสียงได้เดือนนี้นะคะ งานหนักไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าหนักใจเนี่ยคุณอาจจะอึดอัดเนาะ บางครั้งคุณอาจจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ รู้สึกว่าตัวเองน่ะอยากจะเปลี่ยนแปลง คืออยากเปลี่ยนในเรื่องของการงาน หรือบางคนนะคะ อยากจะไปประกอบอาชีพส่วนตัวนะคะ คือเหนื่อยแล้วตรงนี้คือไม่ไหวนะคะ ในเรื่องของความกดดันต่างๆในองค์กรนะคะ ถามว่าถ้าสมัครงานได้ไหมได้ในสิ่งที่คุณต้องการ แต่ว่าค่าตอบแทนอาจจะน้อยกว่าที่เดิมนะคะ เพราะฉะนั้นลองคิดดูดีๆว่าเราควรจะอยู่ต่อหรือว่าเราควรจะ move on ไปข้างหน้า สิ่งที่คุณต้องระวังคือเดือนนี้นะคะ อย่าไปไว้ใจใครมาก คนที่คุณคิดว่าเขาดีไว้ใจนะคะ เขาอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนภายภาคหน้าได้ สำหรับท่านที่ทำงานราชการ งานราชการนะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีลูกน้องมีบริวารเพิ่มมากขึ้น งานก็เยอะมากขึ้น แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อน เดือนนี้นะคะ อาจจะไปข้องเกี่ยวในเรื่องของคดีความเนาะ สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มวิชาชีพกฎหมายนะ อาจจะไปเกี่ยวข้องคดีความที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรือ คดีความที่เราอาจจะรู้จักบุคคลคนนี้นะคะ จะเกิดความอึดอัดใจนะคะ บางทีอยากจะช่วย แต่เราก็ต้องนึกถึงจรรยาบรรณของเรานะ ตรงนี้เอาความถูกต้องนะ ไม่ใช่เอาความถูกใจเนาะนะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาบางทีเราอาจจะบอกว่าเอ๊ะอ่านดีแล้วนะแต่ทำไมมันมีประโยคนี้ขึ้นมาดูดีๆอาจจะพลาดนะ สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการท่านที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะมีธุรกิจส่วนตัวนะคุณจะรู้สึกแบบอยากขยับขยายร้านนะคะอยากตกแต่งอยากรีโนเวทร้านนะเดือนนี้มีความแบบอยากตกแต่งให้สวยงามหรืออยากขยายให้มันใหญ่โตกว่านี้นะคะคุณสำเร็จนะถ้าคิดจะทำนะถามว่าธุรกิจของคุณไปได้ไหมบอกว่ากำลังไปได้ดีเลยแหละขอให้คุณอย่าท้อแค่นั้นเองสิ่งที่คุณต้องระวังคือระวังในเรื่องการคบค้าสมาคมบางคนเข้ามาตีสนิทเราแบบเร็วเกินไปหรือรู้สึกว่าเขาดีมากเกินไปให้เอะใจไว้ว่า มาเพื่อผลประโยชน์หรือเปล่านะคะสำหรับคนที่ค้าขายออนไลน์คนค้าขายออนไลน์นะเดือนนี้ยอดยังแบบคงตัวนะไม่ได้ว่า ขยายเพิ่มมากหรือไม่ได้ทรุดลงมากนะคะถือว่าเท่าตัวนะแต่ต้องใช้ความอดทนมากๆเดือนนี้นะคะสิ่งที่คุณต้องระวังคือระวังในเรื่องของการ ไปข้องเกี่ยวในบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องเช่นเวลาเรารับสินค้าอะไรมาต้องดูว่าตรงนี้มีออยอจริงไหมตรวจสอบแล้วแบบมันใช่ไหมอะไรเงี้ยบางทีจะเจอในแจ็คพอตที่ว่าสวมออยก็มีนะดูดีๆเนาะนะคะ ต่อมามาดูเรื่องการเงินนะราศีธนูเป็นไง การเงินราศีธนูนะ เดือนนี้นะคะถือว่าคุณยิ้มได้เลยแหละนะคะบางคนอาจจะมีโชคมีลาภจากทางไกลบางคนอาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะคะได้เฉลิมฉลองได้ใช้เงินไปท่องเที่ยวนะบางคนหรือบางคนนะคะอาจจะมีคนทางไกลนะคะนำเงินมาให้เช่นอาจจะเคยกู้ยืมหรือเคยแบบช่วยเหลือกันอย่างเงี้ยนะคะพอสุดท้ายพอเขาตั้งหลักตั้งตัวได้คนคนนี้จะนำเงินมาให้เราหรือถ้าเกิดว่าการเสี่ยงโชคคุณน่าจะเสี่ยงโชคเกี่ยวกับเวลาคุณไปท่องเที่ยวไปทำบุญดูในเลขของเซียมทรงเซียมซีนะถือว่ายังมีโอกาสในเรื่องของดวงอยู่นะอันนี้ก็ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นทุกคนนะแล้วแต่ดวงเนาะตรงนี้นะคะ ถือว่าการเงินยังโอเคอยู่นะ มาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะคนโสดเป็นไงบ้างเอ่ย ความรักนะคะสำหรับคนโสดนะที่ผ่านมาคุณน่าจะเจอปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าหรือเปล่าคะคนโสดมีใครบางคนที่แบบเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณแล้วเขาน่าจะมีคนสองคนอยู่ในชีวิตหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะมีการคบซ้อนนะคะมีการแบบคุยกับอีกคนหนึ่งหรือคุยกับคนเก่านะตอนนี้สถานการณ์คือนิ่งต่างคนต่างนิ่ง The Hangman นะคะไม่มีการติดต่อไม่มี action ใดๆตอนนี้เหมือนคุณเป็นโสดเต็มตัวแล้วล่ะนะคะตอนนี้เนาะถามว่ามีคนเข้ามาไหมมีเข้ามาแต่เป็นคนอายุน้อยกว่าอาจจะเป็นต่างชาติก็ได้ต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดเจอกันในเรื่องของโลกออนไลน์นะคะ มาดูคนที่มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเป็นไง คนคุยสถานะไม่ชัดเจน คุณกำลังแบบแอบส่องแอบมองหรือเฝ้าดูพฤติกรรมเขาอยู่หรือเปล่าตอนนี้เหมือนกับว่าเขาคนเนี้ย เหมือนมีอะไรแปลกๆหรือบางทีเราคุยกับเขานะสถานะมันเหมือนยังไม่มั่นคงนะนะคะ บางครั้งคุณอยากจะ move on ไปข้างหน้าแต่บางครั้งคุณก็อยากจะให้โอกาสเขานะคะถามว่าเขาชอบเราไหมเขาก็ชอบเรานะแต่เขาเรียกว่าไงรักมากกว่าเพื่อนยังไม่ถึงกับคำว่าแฟนนะคะ เนาะถ้าจะไปต่อได้ไหม บอกเลยว่าถ้าไปต่ออาจจะเหนื่อยนิดนึงนะเขายังให้สถานะเราไม่ได้ถ้าจะชัดเจนที่สุดก็คือถ้าเราคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่าประมาณเดือนกุมภามีนายังคุยกันอยู่คนคนนี้น่าจะไปต่อกับคุณได้นะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวเป็นไงมั่ง คนที่มีครอบครัวนะคะบอกได้เลยว่า บางคนอาจจะทำงานไกลบ้านไกลที่นะคะบางคนอยู่ต่างประเทศก็มีนะนะคะ บอกเลยว่าเดือนนี้นะคะจะมีการแบบพบปะสังสรรค์มีการแบบอ่าเขาเรียกว่ารวมตัวญาติพี่น้องนะตรงนี้นะคะคนที่อยู่ห่างไกลก็จะได้ย้อนกลับมาหากันนะคะบางคนมีแฟนต่างชาตินะอาจจะมีการเดินทางมาหากันก็ได้หรือเราเดินทางไปหาเขาก็ได้ความรักยังมั่นคงอยู่ค่ะจะมีเรื่องการงานเข้ามาเกี่ยวข้องตลอดเลยนะงานเยอะนะคะ อืม มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพสำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะ ระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ระวังเรื่องระบบช่องท้องแล้วก็อุบัติเหตุจากการทำงานนะบางทีพลัดตกหกล้มสิ่งของร่วงใส่หัวอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยอีกอย่างหนึ่งคือให้ระวังในเรื่องของสายตานะคะ สายตาแล้วก็ระบบไหลเวียนเลือดนะคะบางทีอาจจะตาพร่ามัวหรือรู้สึกว่าวิงเวียนเป็นพิเศษนะต้องดูดีต้องเช็คสุขภาพดีๆนะเดือนนี้นะคะ มาดูในเรื่องของการเสริมดวงกันบ้างค่ะเสริมดวงด้วยอะไรเอ่ย การเสริมดวงนะคะ ไถ่ชีวิตโคกระบือเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะคะบริจาคอาหารเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงที่แบบยากไร้ ทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะจะได้ไม่ตามทันคุณเนาะในเรื่องของการแบบ อะไรที่มันติดติดขัดขัดเนี่ยมันก็จะผ่านพ้นไปได้ ถวายเทียนหรือเขาเรียกว่าไงเติมน้ำมันตะเกียงนะคะทำให้ชีวิตของคุณได้ผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้เดือนนี้ราศีธนูบอกเลยว่าถึงแม้มีความอึดอัดใจคุณก็ยังมีในเรื่องของความโชคดีอยู่ในบางเรื่องที่มันโชคร้ายหรือว่ามันไม่ดีกับเราก็ยังมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นการอ่านไพ่โดยรวมมันอาจจะไม่เกิดกับใครก็ได้นะคะอย่าเอาไปยึดติดอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเราอย่างที่บอกว่ามันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้เพราะฉะนั้นเดือนนี้ราศีธนูเนี่ยสิ่งที่คุณจะทำได้ก็คือ คุณต้องมุ่งมั่นแล้วก็คุณต้องศรัทธาในตัวเองนะคะบางอย่างเราคิดว่ามันเลวร้ายแต่มันกลับมีสิ่งดีๆเข้ามาให้เราแบบรู้สึกแบบอืมแบบยิ้มได้อะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินเรื่องโชคลาภที่ผ่านมาคุณอาจจะเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกินเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วนะคะ แต่เดือนนี้คุณอาจจะมีอะไรที่แบบฟลุกๆทำให้คุณรู้สึกยิ้มได้ ได้ใช้จ่ายในสิ่งที่เราต้องการ บางคนอยากตกแต่งบ้าน อยากถอยรถใหม่ นะคะ เงินดงเงินดาวอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถทำได้เลยนะ ตรงนี้เนาะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไป สามารถกดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ